สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel กันอีกแล้วนะก็วันนี้เราก็จะมาดูเบื้องหลังการถ่ายคลิปของช่องเรานั่นเองทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคลิปที่จะถ่ายวันนี้จะเป็นคลิปอะไรแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำคลิปจะมีอะไรบ้างทุกคนไปดูกันเลย โอเคทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นมุมที่เราใช้ในการถ่ายคลิปนั่นเองนะก็เราก็จะใช้เป็นโทรศัพท์ในการถ่ายคลิปนั่นเองแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้งโทรศัพท์ทุกคนแล้วก็เอามาตั้งถ่ายแบบนี้เลยเนาะแล้วก็คลิปที่จะถ่ายในวันนี้ก็คือจะเป็นคลิปแนะนำแอปที่ควรจะมีใน iPad นะทุกคนนี่อันนี้ก็คือแบบเตรียม standby รอเรียบร้อยแล้วเนาะนี่แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำคลิปหลายคนอาจจะคิดว่าเราใช้กล้องหรือเปล่าคือไม่ใช่นะทุกคนเราก็จะใช้เป็นโทรศัพท์ในการถ่ายคลิปแบบนี้เลยเนาะโอเคแล้วก็ iPad ก็จะใช้ในการเป็นแบบว่าที่แนะนำแอปเนาะเห็นไหมก็จะมีแอปที่เราจะแบบพูดไปในคลิปเนาะคนที่เห็นคลิปนี้ก็คงจะดูคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วว่าจะเป็นคลิปแนะนำแอปนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายกันเลยทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มถ่ายคลิปกันเลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องแบบจัดมุมกล้องให้เรียบร้อยนะทุกคนนี่เดี๋ยวก่อนต้องจัดให้มันพอดีกับตัวแล้วก็จัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย โอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันได้เลย สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel กันอีกแล้ว
แล้วก็วันนี้เราก็จะมาแนะนำแอปที่คนใช้ iPad ควรจะมีนั่นเองซึ่งซึ่งแอปที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือจะเป็นแอปที่เกี่ยวกับการวาดรูปหรือว่าเกี่ยวกับการเรียนเกี่ยวกับการวาดเขียนต่างๆนี่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแอปที่เราจะมาแนะนำในวันนี้จะมีแอปอะไรบ้างก็
เราไปดูกันเลย โอเคทุกคนก็ซีนแรกจบไปแล้วกับการเปิดคลิปแล้วก็แบบแนะนำคลิปในวันนี้เนาะฉากต่อไปก็จะเป็นการถ่ายมาที่หน้าจอ iPad นะทุกคนนี่แบบนี้แล้วก็แบบตั้งให้มันพอดีโอเค แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันได้เลยเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแอปที่จะมา
แนะนำในวันนี้จะมีแอปอะไรบ้างทุกคนก็แอปแรกก็จะเป็นแอป GoodNotes นั่นเองนะซึ่งแอปนี้ก็คนใช้ iPad ส่วนใหญ่ก็คงจะแบบว่ามีกันอยู่แล้วเพราะว่าแอปนี้มันจะเป็นแอปที่ไว้ในการเรียนนั่นเองทุกคนก็คือแบบเอาไว้ในการจดเลคเชอร์หรือว่าแบบจดสรุปต่างๆเนื้อหาที่เรียนอะไรแบบนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวิธีการจดจะเป็นยังไงบ้างก็ให้เราเลือกมาที่สมุดโน้ตเนาะ
Two hours later.
ก็ได้จบลงไปแล้วทุกคนสำหรับการแนะนำแอปที่น่าใช้บน iPad นั่นเองนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยบ๊ายบาย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถ่ายคลิปเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นการถ่ายภาพปกคลิปนั่นเองทุกคนโอเคเดี๋ยวจะมาทำท่าทางอะไรกันดี เอาเอาเป็นแบบถ่ายรูปคู่กับ iPad ละกันเพราะว่าเมนหลักคือจะเป็นแบบว่าแอปที่น่าใช้บน iPad แล้วก็ต้องชู iPad แบบนี้ทุกคนนี่แล้วก็แบบเอาให้เห็นแอปอะไรแบบนี้ด้วยเนาะเราก็จะใช้เป็นแอปช่วยทุกคนนี่เดี๋ยวจะใช้เป็นแอปโซดานั่นเองทุกคนนี่ก็คือจะเป็นแอปที่แบบว่าทำให้หน้าใสมากยิ่งขึ้นโอเคเนาะ ก็คือแบบเนี่ยหน้าหน้าไม่ตรงปกแล้วตอนนี้เพราะว่าปกคลิปหน้าใสแต่ว่าตัวจริงหน้าแบบสิวเต็มหน้าไปหมดเลย โอเคเรียบร้อยทุกคนนี่เดี๋ยวมาดูรูปภาพกันว่าที่ถ่ายออกมาเป็นไงบ้างไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะในกล้องแต่ว่ามันก็ประมาณนี้แหละทุกคนนี่ก็คือเดี๋ยวจะต้องเอาไปแต่งต่อในแอป Line Camera นั่นเองก็คือจะเป็นแอปที่เราใช้ในการทำภาพปกคลิปนั่นเองเนาะลำดับต่อไปก็คือจะเป็นการตัดต่อคลิปวิดีโอนั่นเองนะทุกคนซึ่งก็แอปที่เราใช้ในการตัดต่อก็คือจะเป็นแอป CapCut นั่นเองนะทุกคนก็คือจะเป็นแอปนี้เลยเนาะโลโก้สีขาวๆก็คือแบบหลายคนถามว่าตัดต่อในคอมหรือเปล่าคือไม่ใช่ทุกคนก็ตัดต่อในโทรศัพท์เลยเนาะนี่แล้วก็กดเข้าแอปมาเลยทุกคนแล้วก็เลือกวิดีโอที่จะมาตัดต่อแล้วก็ อุปกรณ์ที่สำคัญในการตัดต่อมากๆก็คือหูฟังนั่นเองทุกคนนี่เพราะว่าจะต้องมาฟังเสียงคลิปวิดีโอด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปตัดต่อคลิปก่อนทุกคน
Two hour later.
อันนี้ก็คือตัดคลิปเสร็จแล้วนะทุกคนก็ต้องรอแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการอัปโหลดวิดีโอแล้วก็ทำภาพปกคลิปนั่นเองทุกคนก็จะเป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้จบลงไปแล้วนะทุกคนสำหรับการดูเบื้องหลังการถ่ายคลิปของช่องเรานั่นเองเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ละกันเนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยบ๊ายบาย